อาม่าแม่หมามาไปด้วย แต่ขากลับอ่ะป๊าป๊าแบกเก็บกลับคนเดียวไอ้ลามปามมาถึงฉันได้
ไม่อายุเยอะแล้วล้มก็ตายเข้าใจไหมจะเจ็บแต่นางไม่เถียงนะนางจะดื้อเงียบ
เดี๋ยว คือนางดื้อเงียบ
อยากให้เป็นหมอก็เป็นไม่ได้เหอะอ่ะพูดตรงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกดก็จะมาชวนป๊าป๊ามามาคุยกันตอบคำถาม Q and A กันเล่นๆเกี่ยวกับเกดนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประเทศแรกตั้งแต่เกดเกิดอะเกดได้ไปเที่ยวประเทศอะไร
โอ้
ประเทศแรกที่เดินทางออก
รู้ป่ะตัวเองรู้ป่ะถามก่อน
น่าจะญี่ปุ่นไหม
ไม่ใช่มาเก๊า
มาเก๊าใช่
โอ
ประมาณ
้
สิบเอ็ดเดือน
ยังเดินไม่ได้ดีเลยอ่ะยังยังเดินไม่ไม่เก่งเลยอ่ะ
ใช่
รู้ไหมเนี่ยไม่รู้
คือตอนแรกหนูคิดว่าญี่ปุ่น เพราะว่ามันมีรูป
มาเก๊าที่มีรูปรูปถ้าเกสเคยเห็นน่ะ
นึกออกแล้วที่ตรงที่มันเป็น
เออเออตัวเล็กๆ
แล้วจะ
โดม
อ่ะ
บอกว่าความลำบากของทริปนั้นคืออะไรรู้ป่ะเราไปด้วยกันทั้งครอบครัวมีอาม่าแม่หมามาไปด้วยแต่ขากลับอ่ะป๊าป๊าแบกเก็บกลับคนเดียว
สกอร์
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
พอกลับพร้อมจีน
ก็ป้าม้าเขาจะไปซื้อของที่เมืองจีนต่อ
มาจะเข้าไปเมืองจีน
ก็ป้าสะพายเป้อุ้มอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับ
มันก็เอ๊ะทำไมมันหนักจังวะว่าจะทิ้งอยู่แถวนั้นแล้วอ่ะ เสียดายค่านมฮะอ๋อไม่ได้เหรออ๋อ
ไม่ได้ ไม่ได้ ข้อต่อไปนะคะ อยากให้เล่า moment ที่แบบว่าดีๆเกี่ยวกับเกดแบบอันแรกที่แบบแบบขึ้นมาให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่ะเธอก่อนอ่ะ
หนึ่งคือเอาเอาเอาที่เป็นปัจจุบันมากสุดนะตอนนี้เลยนะที่รู้สึกว่าแบบมันแวบขึ้นมาในหัวที่ทันทีที่เกดถามก็คือความรู้จักผิดชอบชั่วดีคือเด็กบางคนอ่ะพอเป็นเข้าสู่วัยรุ่นอ่ะมันจะเป็นวัยที่แบบอยากลองดีอยากลองไม่ฟังฟังคำสั่งพ่อแม่แต่ป๊าป๊ามาม่ารู้สึกสัมผัสได้ว่าเฮ้ยหนูอะแยกออกด้วยความที่แบบเหมือนเกสอยู่ในสถานที่ที่แบบมีสิ่งเร้ามีสิ่งยั่วเย้าค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าเกสสามารถแบบประคองตัวได้ดีรู้ว่าแบบอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีแยกแยะได้อันเนี้ยเป็นอะไรที่มาม่าค่อนข้างรู้สึกว่าแบบอืมประทับใจ
อืม
ชื่นใจคนฟัง
ป้าถ้าถ้าคิดถึง moment นะ moment แบบมีความสุขนะใช่ไหมคำถามไหมมีความสุขจะคิดถึงหนูตอนเด็กๆอ่ะตอนเกสเด็กๆอ่ะเป็นเด็กน่ารักมากพูดเก่ง
แล้วตอนนี้ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักกว่าตอนนี้เยอะเลยบอกเลยตอนนี้กวนตีนเออแต่ตอนเกสเด็กๆนี่น่ารักจริงนะคือแบบไม่ดื้อเลยแล้วก็เขาเรียกน่ารักอ่ะแบบพูดเก่งคุยเก่งอะไรอย่างนี้
อืมไม่แต่ก่อนอ่ะเป็นแบบคนชอบแบบอ้อนอ้อนเก่ง
จุ๊บ
เออ
แล้วแบบ
ป๊าป๊ามาม่าจุ๊บทั้งวันทั้งคืน
เออตลอดเวลา
จริง
จุ๊บจุ๊บจนแก้มแบบน้ำลายเหนียวอ่ะ
อันต่อไปให้คะแนนความดื้อของเกดเต็มสิบแล้วกันอะ
ป๊าตอบก่อนเอาป๊าเป็นบรรทัดฐานก่อน
วัดคะแนนลำบากมีโหมดทั้งแบบบทไม่ดื้อก็มีบทแบบดื้อโคตรโคตรก็มีพูดอะไรก็ไม่ทำอ่ะแต่นางไม่เถียงนะนางจะดื้อเงียบ
คือนางดื้อเงียบ
เออ
โดน
ดื้อเอาคะแนนเท่าไหร่หรอจริงๆก็ไม่ได้ดื้อมากเอาจริงถ้าเทียบกับกับวัยรุ่นคนอื่นก็ถือว่าเป็นเด็กดีระดับหนึ่งแต่ว่าไอ้โหมดเบื่อนี่ก็มีเออ
คือแบบเหมือนพูดครั้งเดียวแล้วทำเลยได้ไหมอย่าให้ต้องถึงสอง
บางอย่างอ่ะพูดไปสี่ห้ารอบก็ไม่ทำต้องอะไรรู้ป่ะตัดเงินทำเลย แล้วก็ตัดเงินบ่อยๆเดี๋ยวก็ทำเอง
สภาพ โอ้ ข้อต่อไปก็คือข้อดีของเกด
ข้อดีของเกรซเกรซเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายคืออย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกก่อนเลขคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยอาจจะดูว่าโง่อันนี้กำลังบอกบอกข้อดีก่อนนะอาจจะดูว่าโง่
เดี๋ยวนะข้อดี
แต่แต่ก็ไงแต่แต่แต่ถ้านับเป็นความฉลาดอย่างอื่นเนี่ยความฉลาดเรื่องภาษาก็พอได้เพราะว่าภาษาอังกฤษเก่ง
แต่
ใช่
นะพูดพูดแบบสำเนียงดีแล้วเขาก็จะมีสัมมาคารวะไอ้เนี้ยเขาจะฉลาดเรื่องแบบเนี้ย
อืม เรื่องการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบตัว
เรื่อง เออโดยรวมก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่ดีกันละกันนะเออแล้วก็เขามีความมุ่งมั่นนะเวลาเขาตั้งใจอะไรอ่ะเขาก็จะแบบตั้งใจทำแล้วก็เราก็เห็นว่าอะไรที่เขาตั้งใจทำก็จะทำได้ดี
นะ อยากรู้ว่าทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนเนี้ยแบบเคยแบบคิดไหมว่าแบบวางแผนชีวิตให้หนูยังไงหรือแบบปล่อยให้หนูไหลตามธรรมชาติ
เอาจริงๆป้ามาไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าลูกฉันจะต้องเป็นหมอจะต้องเรียนเก่งนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้อยากให้เป็นตัวของตัวเองคือการที่พอเราแบบเป็นตัวของตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบอะชีวิตมันก็จะดำเนินไปอย่างมีความสุขเองอะเนาะป๊าป๊า
อยากให้เป็นหมอก็เป็นไม่ได้เหอะอ่ะพูดตรงๆก็เอางี้จริงๆคิดในใจมันก็คิดได้หลายอย่างแต่เอาจริงๆเราก็รู้ว่าลูกเราก็มีความสามารถแค่ไหนอย่างเงี้ยอย่างบางบางคนก็บอกว่าเออลูกเขาเก่งวิทยาวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้พวกวิศวกรรมก็เป็นเป็นหมอเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่วิศวกรอย่างหนูอ่ะมันก็คนละแนวอ่ะคือจะไปให้ปลาไปแข่งปีนต้นไม้กับลิงมันก็ไปไม่ได้ไงแล้วก็พ่ออินก็คิดว่า เขาเรียกอะไรอ่ะการศึกษาระดับหนึ่งแต่ทำงานเลี้ยงตัวเองได้เนี่ยสำคัญเนอะปะคนเราจะทำอะไรอ่ะมันต้องชอบแล้วมันต้องรักในสิ่งที่ทำแล้วมันจะทำได้ดีอย่างเกสเนี่ยมาเวเวแบบไม่เหมือนชาวบ้านอย่างตอนเนี้ยที่เรียนเนี่ยก็คือเรียนการแสดงปลายทางยังไม่รู้เลยมันเป็นไปถึงไหนแต่ก็ยังคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกคืออย่างมากเดี๋ยวนี้มันไม่ไม่ต้องแปลกอะไรแล้วบ้านเราก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบไปดิ้นรนอะไรขนาดนั้นต่อให้หนูจะไม่ประสบความสำเร็จทางอาชีพการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่บ้านเราก็พอมีธุรกิจกิจการพอมารับช่วงต่อได้ยกเว้นทำตัวไม่ดีก็ตัดออกจากกองมรดก
ถาม <laughs> เดี๋ยวกองนี่
เราเราเราแอบเน็บเน็บ
ไม่ไม่ใช่ลูกบอกว่าตัดเลยออกจากกองนี่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว นี่ยังมีให้รับเต็มเต็มเหมือนมรดกตัดออก
เดี๋ยวนะ มาค่ะคำถามต่อไป
เดี๋ยวจะตอบให้เลยเอายังไม่ได้ฟังเหรอโทษโทษโทษ
ไม่คำถามคือว่าปามามีวิธีฮีลใจหนูยังไงแบบถ้าสมมติว่าต้องเจอปัญหาแบบชีวิตหรือว่าแบบเรื่องการเรียนการงานการใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นประมาณนั้น
ฮิวใจอ่ะนางร้องไห้ประจำสิ่งที่ส่วนใหญ่บอกนะช่างมันเถอะหนูอ่ะอายุเท่านี้นึกออกปะมันล้มไปเถอะมันจะทำอะไรผิดจะพลาดอะไรไม่เป็นไรมันไม่ตายแต่อย่างเงี้ยแก่แล้วอ่ะล้มแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อายุเยอะแล้ว
แล้วทำไมทำไมลามปามมาถึงฉันได้
ไม่อายุเยอะแล้วล้มก็ตายเข้าใจไหมจะเจ็บเดี๋ยว
เดี๋ยว ส่วนหนึ่งอ่ะคือแอนรู้สึกว่าการที่เขาร้องไห้ออกมาเพราะว่าหนึ่งโลกเขายังแบบเหมือนยังเล็กกว่าเราไงนึกออกปะปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่ของเขาอ่ะป๊า
อืม อืม อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของเขาจริงๆเพราะเขายังไม่เคยเจอปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้ซึ่งจริงๆในโลกความเป็นจริงอ่ะมันมีปัญหาที่แบบใหญ่กว่านี้มากมายจนแบบสิ่งที่ป๊าป๊ามามารับฟังบางทีบอกว่าเฮ้ยให้มันผ่านไปเถอะผ่านผ่านคืออาจจะเป็นเพราะมุมมองว่าเราผ่านโลกมาเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เรื่องใหญ่ของแต่ละวัยไม่เหมือนกันอ่ะอย่างเป็นวัยรุ่นโอ้ความรักฉันสำคัญมากตัวฉันจะอย่างนี้ลองอย่างนี้ดิความรักมันกินไม่ได้หาเงินเลี้ยงค่าเทอมจ่ายยังไงสามคนสี่คนนึกออกไหมอย่างเงี้ยมันความสำคัญนั้นไม่เหมือนกันนะการแต่ละมุมมองก็ไม่เหมือนกันตอนนี้เรียนอยู่ยังไม่ต้องแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ยังไม่ต้องเลี้ยงพ่อแม่ไม่ต้องเลี้ยงลูกอย่างแต่ละวัยมันไม่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะครอบครัวสำคัญมาก
ใช่ ถูก อืม อืม
คือเราคือต่อให้ข้างนอกมันจะไม่ดีมันจะเลวร้ายมันจะยังไงกลับบ้านมาขอให้แบบเอ้ยฉันพวกเธอเข้าใจป่ะมีดีมีด่าบ้างเป็นปกติแต่ว่าสอนคือทุกคำที่ด่านี่ไม่ได้ว่ามีอาฆาตร้ายเลยก็คือเตือนแล้วก็อยากให้หวังดีเออถ้าหนูผิดพลาดอะไรมากลับมาบ้าน
ตลบอบอวนขนาดไหนเนาะ อืม อืม บ้านก็ยังเป็นที่พักใจ
เออกลับมาบ้านเถอะไม่ต้องไปไหนหรอกไม่ต้องหนีไปไหนตรงเนี้ย
ใช่ ไม่ว่าจะผิดร้ายแรงเรื่องใหญ่โตถามว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะพ่อแม่รับฟังลูกเสมอ
อืม
ข้อนี้มันก็ต่อต่อจากข้อที่แล้วเลยละกันก็คือว่าคิดว่าการที่แบบเข้าใจไว้ที่ต่างจากปามาอย่างเงี้ยมันยากแค่ไหนเออเด็กรุ่นหนูอะไรประมาณนั้น
จริงๆทุกคนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนถามว่าปวดหัวไหมปวดหัวขนาดเรารู้สึกว่าเราเคยเป็นวัยรุ่นแล้วเราเข้าใจแม้กระทั่งหัวใจตอนนี้เราจะเป็นวัยรุ่นแค่ไหนนะเราก็เดี๋ยวทำไมต้องทำตายงั้นคือต่อให้เราจะเข้าใจว่าวัยรุ่นน่ะมันเป็นยังไงคือวัยรุ่นน่ะต้องบอกก่อนเป็นวัยที่เขาเรียกว่าคนต้องสร้างตัวตนเนาะ
อืม
แล้วก็ธรรมชาติบอกว่าให้ปีกกล้าขาแข็งขึ้นทำไมรู้ป่ะเด็กที่ไม่ปีกกล้าขาแข็งเลยจะเป็นเด็กติดพ่อแม่ไปตลอดทีนี้ธรรมชาติก็บอกว่าให้หนูอ่ะต้องออกจากพ่อแม่ไปเพื่อไปเติบโตอ่ะถ้าเป็นนกก็คือหัดบินแล้วอ่ะคือตอนเนี้ยยังอยู่ใต้ปีกป๊าป๊ามามาแต่อีกหน่อยต้องหากินเองถูกไหมเออแต่ถ้ายังคงอยู่ใต้ปีกตลอดไปก็จะไม่เก่งนกตัวนั้นจะหาหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ดังนั้นอ่ะก็ต้องออกไปหาประสบการณ์ไปฝึกบินไปฝึกจับหนอนอะไรเงี้ย
อืม
บินตกต้นไม้อะไรอย่างนี้ไงบ้าง
เออ เออบินอะไรเงี้ยหัวโขกบ้างอะไรงี้หัวโนบ้างตราบใดที่ยังไม่ตายก็ยังมีโอกาสย้อนคำถามอะไรนะลืม
อะไรการเข้าใจมันยากไหม
อ๋อเข้าใจยากไหมเข้าใจได้ระดับหนึ่งแต่ว่าในมุมมองที่ผู้ใหญ่อ่ะคือคนละ generation อ่ะวัยของพ่ออินแม่แอนอ่ะมันผ่านอะไรมาซึ่งมันก็บริบทมันก็ต่างกับกับเด็กสมัยนี้ background ความคิดชุดความคิดต่างๆ mindset ต่างๆมันไม่เหมือนกันเลยแต่เต็มเต็มไปทั้งหมดนะคือเต็มไปด้วยความห่วงอ่ะความห่วงทั้งนั้นเลย
พร้อมที่จะเข้าใจแต่อย่าทำให้ใจฉันหวาดเสียวเกินไปมาก
อ่า
<laughs> เข้าใจไหมเพราะหัวใจฉันอ่อนแอแล้วอายุหัวใจมันมีแบบมันเขาเรียกอะไรมีอายุน้อยลงน้อยลงทุกวัน
นับถอยหลังเลยพวกไว้นับถอยหลังเนี่ย
<laughs> เธอแล้วว่าตัวเองว่า
ช่วยบอกอะไรเกรซในอนาคตหน่อย
พูดอะไรก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมเกี่ยวกับเกสเงี้ยเหรอโอเคอ่ะแอนเพิ่มไปก่อนอ่ะ
เออประมาณนั้น
อึ้งอึ้ง
เออ เออ
อ่ะตอบให้ก่อนคิดไปในใจคือต้องบอกว่าหนูอ่ะเป็นวัยวัยรุ่นวัยรุ่นต้องสนุกทุกคนต้องสนุกแต่สนุกยังไงให้ตัวเองไม่เดือดร้อนเฮ้ยบางคนวัยรุ่นโง่นะเว้ยวัยรุ่นเดือดร้อนเขาเรียกสนุกให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนเยอะมากเพราะความคึกคะนองนะ
เพราะความเลือดร้อน
เอออันเนี้ยโกงสอนมาตอนตอนตอนเด็กๆเลยตอนอย่างเงี้ยฟังมาฟังมาให้ด้วยเหมือนจะถ่ายทอดออกมาแล้วไปสอนหลานป้าด้วยวัยรุ่นเหมือนเนี่ยนิ้วห้าห้าห้านิ้วอะมีทางมีทางมีทางเลือกได้เยอะมากเลยไปทางที่ดีก็ได้ทางไม่ดีก็ได้นะสำคัญจริงๆก็คือเลือกเพื่อนเพื่อนเนี่ยจะพาเราไปทางต่างๆลองไปคบเพื่อนไม่ดีก็ไปเลยไปทางนี้เลยแล้วกลุ่มเพื่อนต่างๆประคองตัวอยู่ในสังคมที่ดีมันจะพาเราไปทางทิศทางที่ดีลองไปอยู่กับพวกยาเสพติดเลยรับรองเลยก็ไปด้วยกันเนื้อออกปะเออประคองตัวให้มันดีๆเราอยู่ในเขาเรียกว่าในครอบครัวที่มี
เละ
background ไม่ได้ขี้เหร่เอางี้ดีกว่าหนูสตาร์ทตัวอาจจะได้เปรียบคนอื่นเขาด้วยซ้ำเนื้อปะกับบางคนอ่ะโอ้โหจุดออกตัวได้เท่าคนอื่นก็ดีแล้วบางคนต้องถอยหลังไปไกลกว่าเป็นร้อยเมตรนะแต่บางคนยืนอยู่ข้างหน้ากว่าได้เปรียบกว่าดันทำตัวถอยหลังไปสุดท้ายวิ่งไปไม่ถึงหรอกเพราะว่าตัวเองทั้งนั้นตอนนี้ป๊าป๊ามาผ่านโลกมาก่อนสนุกมาแบบหนูก่อนเนกอะป่ะเลี้ยวแรงพลังวังชาเท่าหนูไม่สู้หนูไม่ได้แล้วแต่แม่งผ่านไปด้วยเลยว่าเต็มไปด้วยประสบการณ์มันทดแทนด้วยประสบการณ์ประสบการณ์เหล่านี้เฮ้ยไม่เจอเองไม่รู้
แล้วมาม่าเมื่อกี้ที่ป๊าป๊าบอกว่าแบบเอออยู่พาตัวไปอยู่ในสังคมที่ดีมาค่อนข้างสนับสนุนนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกิดเราอ่ะวางตัวดีประพฤติตัวดีแล้วแต่เราอ่ะคิดว่าเอ้ยเราเอาตัวรอดได้แต่สังคมเราอ่ะมันบิดเบี้ยวอยู่
อืม
มันก็พร้อมที่จะหล่อหลอมเราไปในทางที่ไม่ดีเหมือนกันหรือบางทีเราระมัดระวังตัวเต็มที่แล้วข่าวสมัยนี้ออกเยอะแยะมันเกิดเหตุโดยที่
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดของเรา
ขนาดประคองตัวดีอะขับดีๆมารถคนอื่นยังชนเลยนี่เราก็พยายามขับให้ดีอยู่ในทางที่ถูกต้องระวังรถคนอื่นจะมาชนด้วยก็แล้วกัน
ก็มีสติในการใช้ชีวิต
สุดท้ายป้าเชื่อว่าชีวิตหนูอ่ะต้องไปได้ดีเพราะหนูเป็นคนรักดีระดับหนึ่งบางคนแม่งรักชั่วนะเว้ยบอกให้เนื้อออกปะคนรักชั่วเนี่ยขุดยากเนื้อออกไหมแต่เนี่ยหนูมี background ที่ดีพยายามสิ่งที่หนูทำไปบอกเกสในอนาคตช่วยมาบอกมันในปัจจุบันทีว่าให้ตั้งใจทำอะไรบางอย่างให้ดี เนาะ
โอเคก็
ยาวเลย
ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ
เหมือนฟังเทศนาไหมฮะ
ก็ก็ก็คิดอยู่ว่าสรุป
มีเวลาอีกไหมสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> พูดได้เรื่อยๆอ่ะค่ะ
ประมาณนี้ละกันก็ถือว่าคลิปเนี้ยไม่เป็นประโยชน์กับเกรซก็เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะคะ
จริงก็คือแบบเหมือนเอาเอาเอาคำ
อืม
เออ
สอนตรงนี้เนาะไปปรับใช้กับชีวิตทุกคนได้
อืม วัยรุ่นนะฮะก็ประคองตัวให้ดีสนุกอย่าให้เดือดร้อนตัวเองอืม
ใช่ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe ให้ด้วยก็
มีคำถามนะเม้นมา
พิมพ์มาได้เลยใช่
ถูก
เออ
วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไป